สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผมเนาะ กับช่องโยพันล้าน channel มื้อนี้ผมกะสิพามาย่างตลาดอีกแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าคนสิหลายหรือเปล่า คนน่าจะเยอะแหละมื้อนี้ เพราะเป็นวันอาทิตย์เนาะ ไป เราไปตลาดกัน
คนจะเดินยังไง คนประเทศไทยไม่ได้มีคนเดียว ไม่รู้จะทำอะไร
กินเองเนาะ
ครับพี่น้อง แล้วผมก็มาถึงรถแล้วเนาะ ซื้อของหลาย คนก็หลายมื้อนี้ ซื้อของหลายเติบอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ ก็เบิดเกือบ 1,500 แล้วครับ ไป เราฟ้าวกลับร้านกันดีกว่าเนาะ ขึ้นรถกันดีกว่า ฟ้าวกลับไปร้านเฮา ฟ้าวกลับไปเตรียมของขายกัน สายแล้ว จะ 11 โมงแล้ว ครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย ตลาดคนหลายครับ เสาร์อาทิตย์นี้ยอมรับว่าคนหลายอีหลีครับ กะจั่งว่าเนาะ มันเป็นตลาดสด ผู้ใดก็มาหาซื้อของคือว่าล่ะ แต่กะ โอ้ย บ่หลบบ่หลีกทางกันเลย เฮาก็หิ้วของหนักเนาะ พูดถึง ไอ้ผู้เดินตัวเปล่าเด้ ย่างเล่นก้มโทรศัพท์ บ่ได้เบิ่งเฮาหิ้วของนำก้นเลย เฮ้ย ไปครับ กลับไปร้านกันดีกว่า ครับพี่น้องตอนนี้ติดอยู่ซอยแฮปปี้แลนด์เนาะรถโอ้ติดอีหลี ติดคักติดแน่ครับตอนมาก็ติดขากลับก็ติด มันสิฮอดร้านจักโมงจักยามเด้อนี่ผม อ่ะพี่น้องเพิ่งสิมาฮอดร้านเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าร้านกันดีกว่าขนของลงจากรถแล้วครับ เปิดร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดร้านพร้อมขายแล้ว ครับพี่น้องคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว มื้ออื่น ผมสิถ่ายอีก คลิปหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ